One News ตรงไปตรงมา
เหมือนจักรยานขี่ไปล้อหลุดขี่มาโซ่หลุดจักรยานสีแดง ไอ้แต่จักรยานคันนี้ไม่มีล้อหลุดโซ่หลุดแน่นอนเพราะเป็นจักรยานที่ตำรวจภูธรภาค 7 รวมมอบให้กับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีตามโครงการจักรยานตำรวจให้น้อง เด็กๆในจังหวัดสุพรรณบุรีหลายคนต้องเดินเท้าไปเรียนหนังสือเพราะผู้ปกครองมีฐานะยากจนบางบ้านก็ไม่มีรถประจำทางผ่านซึ่งระยะทางจากบ้านไปยังโรงเรียนก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะคุณผู้ชมเด็กบางคนถึงขนาดต้องขาดเรียนในช่วงฤดูฝนเพราะว่าไม่สามารถเดินทางมาโรงเรียนได้ ตำรวจภูธรภาค 7 ซึ่งได้รับการสนับสนุนรถจักรยานจำนวน 1,000 คันจากผู้ใหญ่ใจดีจึงได้มอบจักรยานให้น้องๆจำนวนกว่า 200 คนเอาไว้ปั่นไปเรียนหนังสือและปั่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ งานนี้น้องๆก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆเป็นการตอบแทนมาจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งทีได้ชื่อว่าเป็นลูกหลานพันมังกรก็ต้องแสดงอะไรแบบจีนๆให้ได้ชมกันอย่างการแสดงงิ้วเปลี่ยนหน้ากากกายกรรมจักรยานล้อเดียวอู้ตาทั้งปั่นเดียวขี่คอกันปั่นห้อยโหนโจรทะยานปั่นกันเลยก็มีอุ้ยวาดเสี่ยวมากๆเลยแหละคุณผู้ชม งานนี้น้องๆได้รับทั้งเสียงตบมือเป็นขวัญและกำลังใจแถมยังได้รับแบงค์สีม่วงกันคนละใบอีกด้วยแม่ผมนี่ขอไปฝึกปั่นจักรยานแพ้ โดยน้องๆทุกคนต่างก็รู้สึกดีใจที่ได้จักรยานคันใหม่เพราะจากนี้ไปน้องๆก็จะได้ไม่ต้องขาดเรียนเป็นการให้โอกาสและสนับสนุนในการศึกษาเพื่ออนาคตของชาติต่อไป
One News ตรงไปตรงมา